สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เฮ็ดก้อนหินเนาะครับเฮ็ดก้อนหินจำลอง ที่ที่ถ้ำจำลองอยู่วัดป่านาดูนเนาะครับ วัดป่านาดูน ครับ เฮ็ดเป็นถ้ำจำลองครับกำลังโป้ปูนเนาะกำลังโป้ปูน มื้อนี้ก็ สิพา ท่านผู้ชม มาลุ้น หวยไอ้ไข่นำกันเนาะครับเนาะกำลังจุดธูปอยู่เนาะ กำลังจุดธูปอยู่ที่ออกตัวใดวันที่สิบหกเมษายนนี่ก็ จังมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ แอดก็มันก็จุดไว้บางหัน เดี๋ยวจังน้อยที่พาท่านผู้ชมไปชมเนาะครับว่าที่ออกตัวใด ที่ใดตัวใดเนาะ มื้อนี้ก็มา ถ่ายทำทั้งสองช่องเนาะ ช่อง แห้งลงเรื่องหาเก่าเพิ่นก็มาคือกันครับมื้อนี้ครับแห้งลงเรื่องหาเก่าเพิ่นก็มาถ่ายทำกันเนาะเพิ่นสิมาเบิ่ง ตัวเลขว่า มันสิได้ตัวใดเนาะ คือจุดธูปไว้แล้วครับจุดไว้แล้วเดี๋ยว จักหน่อยสิพาท่านผู้ชมไปชมเนาะ <coughs> ช่วงนี้ก็ปั้นก้อนหิน โป้ปูนนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยไปส้ม ตัวเด็ดนำกันเนาะครับจุดจุดธูปไว้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยพาไปส้ม ว่าที่ใดตัวใดงวดนี้วันที่สิบหกงวดนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ มาขอโชคขอลาภอยู่วัดป่านาดูนครับมื้อนี้ คือสถานที่นี้ก็คือสสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ คือ เลข หวยเนาะ ที่เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็คิว ฝันเจียวอยู่ว่าเศร้าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเศร้าเนาะ ลางเทียก็ พลาดไปลางเทียก็ ต่ำอยู่คือกันเนาะครับ เลขของเพิ่นที่เพิ่น เคยฝันได้ฝันหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ มันเป็นภูมิภูมิดีเนาะครับภูมิที่สถาน ภูมิดีคือเพิ่นก็ฝันได้เลขอยู่บ่เศร้า งวดบางหันก็ซื้อ เพิ่นซื้อศูนย์หนึ่งบ่มาออกหนึ่งศูนย์บ่ครับบางหัน เพิ่นได้เนาะเพิ่นได้ศูนย์หนึ่ง ได้ศูนย์หนึ่งแล้วมาซื้อ มันมาออกหนึ่งศูนย์เนาะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ คันเฮาซื้อกลับก็ก็ได้ครับเฮาบ่ซื้อกลับ เฮาบ่ซื้อกลับมันก็เลยบ่ได้เนาะ ครับ อยู่วัดป่านาดูนนี่เพิ่นก็เป็นภูมิดีเนาะครับสถานที่นี้ แอดก็มานอนเฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับ มาปั้นพระปั้นถ้ำจำลอง อยู่นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมมา ส้มเอาตัวเด็ดเนาะถูกไปไข่เพิ่นว่า แอดก็จุดไว้แล้วจุดไว้แล้วอยู่ที่พระสังกัจจายเนาะ อยู่ด้านพระสังกัจจายแอดก็จุดไว้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยพาไปลุ้นนำกันเนาะครับ จักหน่อยพาไปลุ้นนำกัน ครับไปส้มนำกันเนาะ ว่าได้ตัวใดแล้วได้ยักตัวแล้ว แอดที่พาท่านผู้ชมไปส้ม นี่เด้ครับ แอดก็จุดไว้เนาะ ครับ ครับท่านผู้ชมได้หนึ่งสองแปดเนาะครับเนาะ ถือว่า ใหม่เร็วครับใหม่เร็ว ถือว่าใหม่เร็วครับ หนึ่งสองแปดเนาะ ครับท่านผู้ชมส้มน้ำกันนะครับเด้อ ส้มน้ำกันเนาะเลขโชคลาภเฮา มื้อนี้แอดก็มาจุดไว้ คือแห้งลงเรื่องหาเก่าเพิ่นก็มาคือกันครับเพิ่นก็ เอาธูปนี่ละมาให้จุดเนาะอธิษฐานจุด ว่างวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ที่ออกตัวใดเนาะ แอดก็เลยเอามาจุด ครับ เป็นหนึ่งสองแปดเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม จดไปเด้อครับเด้อจดไปเด้อ แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ แอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทาง หวยรัฐบาลวันที่สิบหกเมษายนเนาะ หวยรัฐบาลวันที่สิบหกเมษายนหนึ่งสองแปดเนาะครับเนาะ หนึ่งสองแปดเนาะ นี่ก็พระสังกัจจายเนาะครับมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ประทานพรให้ คงที่มีโชคมีลาภกันงวดนี้ครับ มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกันวันที่สิบหกเมษายน ว่าช่วงนี้แอดก็ปั้นถ้ำจำลองอยู่เนาะ ปั้นถ้ำจำลองอยู่ก็พอดี แห้งลงเรื่องหาเก่าเพิ่นก็มาพอดี ก็เลยมาขอโชคขอลาภนำ หลวงปู่พระสังกัจจายเนาะ กับ ภูมิเจ้าที่สถานภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ล่ะ มาขอโชคขอบารมีเพิ่งบารมี อยากร่ำอยากรวยเนาะแต่ละคนก็มาขอเพิ่งบารมีเพิ่นที่ให้ตัวใดก็ ให้ออกมาตัวเด็ดๆว่าซั่น อาจจะเป็นตัวนี้เนาะครับงวดนี้ก็มาลุ้นนำกันเด้อ มาลุ้นนำกันเนาะ ครับมาลุ้นนำกันครับหนึ่งสองแปดเนาะครับ หนึ่งสองแปดคือเจ็ดสองแปดกับบ่ฮู้เนาะเป็นคล้ายๆคือเลขเจ็ดเนาะครับ เป็นคล้ายๆคือเลขเจ็ดเพราะว่า เป็นเอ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 ็นเนาะ คันว่าหนึ่งก็คงเที่ยงเนาะคงติเที่ยงอาจอาจติเป็นเจ็ดเนาะครับเนาะ ปลายบ่เห็นคักปลายบ่เห็นคัก อาจติเป็นเจ็ดก็ได้อาจติเป็นหนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ เจ็ดสองก็ได้เนาะครับเนาะ คือเฮาที่เอาสองแปด เจ็ดสองแปดเนาะครับเนาะ เจ็ดสองแปด ครับ เดี๋ยว ถ้าว่าท่านผู้ชม ส้มโดยรอบกันเนาะเดี๋ยวให้ แห้งลงเรื่องหาเก่ามาตีซอยกันเนาะที่เป็นตัวใดแท้ จังมาลุ้นน้ำกันอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวแอดติพากลับมาใหม่ ส้มไปโดยรอบโดยรอบเหมือนกันครับ ครับสถานที่นี้ก็คือแอด กำลังปั้นทำจำลองเนาะ เฮ็ดเป็นก้อนหิน เฮ็ดเป็นก้อนหินแล้วก็ คือฝากเหล็กไว้เนาะฝากเหล็กแล้วก็ มัดตะข่ายใส่ ช่วงนี้ก็ ยังทันได้เสร็จสิ้นครับเมื่อนี้ครับโป้ปูนไว้ตามตะข่ายแล้ว รอบสองก็ยังทันได้เก็บเนาะเก็บรอบสองก็คงจะงาม ครับทั้งในถ้ำก็มีพระ ปางสายญาติเนาะครับ อันนี้ก็ปู่เทพโลกอุดร ครับด้านเทิงกับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ก้อนหินด้านข้างนี่เนาะแอดก็เฮ็ดมาแล้ว ก็บ่ทันได้เสร็จสิ้นเหลืออยู่ด้านใต้ลงมาอีกก็ยังอีกหลายก้อนอยู่นะครับ ด้านใต้ลงมานี่ก็ยังอีกหลายก้อนอยู่ คือที่ได้เสริมก้อนหินลงมาอีกทั้งใต้อยู่ เพราะว่าด้านนี้ก็ เบิ่งก็สวยงามไปแล้วเนาะครับเป็นก้อนหินเป็นสั้นเนาะ เป็นสั้นเป็นก้อนครับหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อครับเด้อเพื่อแจ้งเตือนที่บ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ แอดก็สิได้สรรหาเอาตัวเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นน้ำกันงวดนี้ละ วันที่สิบหก เมษายนเนาะ อยู่ทางในก็มีพระพุทธเจ้าปางสายญาติเนาะครับ ปางสายญาติพระพุทธเจ้าปางสายญาติ มันก็นอนอยู่นี่เนาะแอดก็ปั้นไว้หลายปีแล้ว ครับพระพุทธเจ้าปางสายญาติเนาะ หน้าตาสวยงามรูปร่างวิจิตรอ่อนช้อยนะครับ คือผ้าเพิ่นก็มาโปกไว้เวลาเฮ็ด ปูนที่บ่ได้ติดเนาะ ผ้าเพิ่นก็คลุมไว้เพื่อ ปูนย่อยลงมาใส่ ครับ ครับองค์นี้ก็ปู่เทพโลกอุดรแต้วก็สิได้ย้ายไป บ้านท่างามครับไปปั้นให้เพิ่นอยู่คนองค์หนึ่งเนาะ เพราะว่าปั้นสำรองไว้ทั้งนอกแล้วองค์นี้ก็เลยเตรียมไปถวาย อาจารย์บ้านท่างาม ครับ ช่วงนี้มาส้มกันเนาะครับเนาะ ส้ม ทำจำลองกับด้านหลังเนาะครับด้านหลังก็ ยังบ่ทันได้เสร็จสิ้น ก็จะได้เฮ็ดก้อนหินไปเรื่อย เฮ็ดก้อนหินไปตามด้านข้างคือเก่าเนาะ
ลุงเพิ่นเอิ้นว่าจังใดก่อน
พระพุทธเจ้าปางปางเปิดโลก
ปางเปิดโลก พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
สององค์นี้ก็พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่อง พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องนะครับแต่ว่าหังบ่ท่านได้เสร็จสิ้นเนาะที่ได้ประกอบ
รูปปั้น
เป็นมือ อันนี้ก็คือเขาเจ้ารอมาเนาะครับรอมาตัดทางไก่ เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องเพิ่นว่า นี่ครับ แอดก็ได้เก็บรายละเอียดไปอีกหลายอย่างอยู่ครับ เมื่อก็ได้ต่อให้ ส่วนใบหน้าเนาะ ยังบ่ทันได้เนียนงามปานใดแอดก็ได้แต่ง ครับด้านเจดเพิ่นก็ยังทันได้มีเนาะ ก็สิได้เอาส้ม เอาผงอยู่นี่เราไปปิดเนาะ แอดก็สิได้เก็บรายละเอียดไปอีกหลายขั้นตอนอยู่ ครับ อยู่ในนี่ก็ มี เทพพนมเนาะครับเทวดานางฟ้า เทพพนมก็ว่าได้ หลายองค์อยู่สวยงามครับ อันนี้ก็พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
ในลุงสุวรรณมีโชคลาภอยู่ไสก่อน
ก็จุดธูปไว้หันละเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่หม่องพระ กระจายเฮานี่ล่ะอยู่หม่องพระกระจาย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งนะครับ
ว่าเป็นเด็กหนึ่งคือติเป็นเด็กเกตอยู่เทิงคือติเป็นเด็กหนึ่งจังใดก็ไปเบิ่งซอยกัน <laughs> ว่ามันเป็นเด็กหนึ่งคือติแม่นบางอย่างหนึ่งมันก็ยังติเป็นเด็กเกตคือติแม่นเด็กเกตเพิ่นว่า คือจากหนึ่ง สองแปดจังซี่ บางอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เป็นเด็กเกตบ่เป็นเด็กเกตคือเด็กหนึ่ง
นี่บ่ ว่าแต่น่าจะเป็นเลขเจ็ดแล้วเนี่ย
เนาะ บางอย่างหนึ่งเอ็นเอ็นไหมเอ็นเอ็นไปทางหลังไหม
เป็นเอ็นกันเป็นเอ็นนี่เป็นเลขเจ็ดนะครับเดี๋ยวสิพอแห้งใส่พี่น้องซองนะครับ ซองไปน้ำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องว่าเป็นเลขหยัง พอแห้งว่าเป็นเลขเจ็ดเลยครับเด้อ นะครับ เอาภาพง่ายๆให้เบิ่ง นะครับ
ครับ พอแห้งลุงเรื่องหาเก่าเพิ่นว่าเป็นเด็กเจ็ดเนาะ
เป็นเจ็ดสองแปดนะครับ
เลขเจ็ดเจ็ดสองแปด
ถอยมาอีก
เจ็ดสองแปดเนาะครับเนาะ
พี่น้องจะได้เห็นชัดๆนะครับ
เพราะว่าเป็นเอ็นเอ็นแต่ว่าปลายด้านเทิงบ่เห็นเห็น เป็นเอ็นเอ็นไปคงที่เป็นเด็กเจ็ดนั่นล่ะ เจ็ดสอง แปด
เป็นเจ็ดสองแปดเลยครับเด้อเจ็ดสองแปด โมเนี่ยอาจจะมาสามตัวเลยก็เป็นได้นะครับ งวดนี้โชคลาภเป็นเรื่องส่วนบุคคล บ่มีผู้ใดกำหนดได้นะครับบ่มีผู้ใดมองเห็น บ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้านะครับ แล้วแต่ โชควาสนา ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเพิ่นอาจสิให้โชคลาภกับลูกหลานได้ครับบ่เฮงได้นะครับกับคุณลุงได้เพราะว่า โดนๆก็ได้มากราบมาไหว้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเทื่อนึงนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับ ยุดกระถางธูปนะครับ ตรงนาพระสังกัจจายนะครับ เจ็ดสองแปดนะครับ เจ็ดสองแปดนะครับแล้วพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเอาไว้ถ้าเบิ้งไว้ถ้าเปรียบเทียบ เอาไว้ถ้าเบิ้งใส่ความฝันของเจ้าของเอาไว้ถ้าเทียบใส่ความฝันของเจ้าของ หรือเอาไว้ถ้าเบิ้งเปรียบเทียบใส่กับเจ้าอื่นนะครับ เจ็ดสองแปดนะครับ พอเฮงซูมให้เบิ้งตัวใหญ่ๆ เพื่อพี่น้องที่ได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับเนาะเจ็ดสองแปดนะครับ กราบ สาธุเด้อภูมิเจ้าที่ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปู่ย่าตายาย ภูมิสถานที่แห่งนี้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ เป็นตัวเลขโชคลาภเป็น รางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้าย สองตัว ในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เด้อเจ้าภูมิเจ้าที
สาธุสาธ
ปู่ย่าตายายก็ได้
ุ
ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ ขอให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ลูกหลานได้ มีเงินมีทองใส่ช่วง อยู่ในสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ ได้มือหนึ่งนะครับเอาพอยิงก็สิถอยออกมานะครับให้เพิ่นเบิ่งนำคือกัน นะครับมันคุณลุงเพิ่นก็มาถ่ายนำ เป็นเลขธูปนะครับ ดีบ่ดีนะครับเลขตัวนี้ย่านตะอั้นนะครับ ขันบ่อั้นก็คือสิมีโชคกันอยู่นะครับขันบ่อั้นนี่มีโชคแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็ไปตรงกันกับหลายเจ้าหลายสำนักคือกัน ย่านแต่อั้นอย่างเดียวนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อเอาไว้ทะเบิง เอาไว้ทะเบิงเด้อ ผมนี้คิดว่าเป็นตัวเลขโชคลาภแน่นอนนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับกับทางช่องของเรานำเด้อนะครับพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นำแน่ เพราะว่าพี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกเทื่อที่ทางช่องของเรานะครับได้อัปโหลดคลิป ตัวเลขโชคลาภแนวทางโชคลาภลงไปในทุกๆคลิป เพราะเพราะว่ามีบางท่านนะครับก็บอกว่า หาคลิปบ่เจอบ่เห็นคลิปนะครับ พี่น้องก็อาจจะลืมกดติดตามไว้ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อกับแนวทางโชคลาภ กับทางช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้า Channel นะครับ หรือว่าจะเป็นบ้านนาทีวีหรือว่าจะเป็นข้าวไทยบ้านนะครับตัวเฮงก็สินำไปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับเพื่อนำไปพิจารณาเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะ อาก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมจงเป็นผู้โชคดีในงวดนี้นะครับงวดวันที่ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำกันทุกท่านทุกคนด้วยครับเด้อ สุขๆหวานๆครับ สาธุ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  สวัสดีครับ
ครับบัดนี้ก็ติพาท่านผู้ชมมาชมตัวเลข งวดนี้เนาะวันที่สิบหกเมษายนเนาะ มาชม พ่อเฮงรุ่งเรืองเพิ่นว่า เจ็ดสองแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมาชมนำกันเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อเจ็ดสองแปด งวดนี้งวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะเฮาก็มาลุ้นนำกันหวยรัฐบาล งวดนี้แหละครับคือมาขอโศกขอลาภนำเจ้าที่ภูมิสถานอยู่วัดป่าดาน วัดป่าน้อยนาดูนเนาะครับ วัดบ้านน้อยนาดูนวัดป่านาดูนเนาะครับ ขณะนี้ก็แฮดก็มาปั้น พระปั้นถ้ำจำลองเนาะอยู่นี่ละ ก็เลยได้มาขอโศกขอลาภนำกัน กับเฮงรุ่งเรืองห้าเก้านะครับเมื่อนี้ก็ได้ตัวเด็ดตัวดีมาฝากกันเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าหากท่านผู้ชม ถูกใจก็กดติดตามไปด้วยครับเด้อ ส่งสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามาชมในคลิปส่องสังวาลงานปั้นเนาะ ขอให้ปราศจากโรคโควิดลำลำรวยๆถือเลขถือหวยนำกันวันที่ สิบหกเมษายนงวดนี้เนาะครับเนาะ ลำลำรวยๆสุขีสุขขังสตังเต็มท้องเต็มไทย เหลือใส่เหลือซอยวิทย์หนีวิทย์สินนะครับเด้อ วิทย์โรคโควิดทุกคนเนาะสวัสดีครับ